ไอน์สไตน์บิดาของเรื่องราวในจักรวาล ความอัจฉริยะของเขาเป็นที่ปรากฏแก่ชนรุ่นหลัง และเขาผู้นี้นี่เองที่ได้กล่าวถึงพุทธศาสนาว่าเป็นศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์และศาสนาในภายหน้า จักต้องพิสูจน์ได้ด้วยวิธีการของวิทยาศาสตร์ และเขากล่าวด้วยว่า มีศาสนาที่ให้คำตอบได้นั้นมีอยู่ นั่นก็คือพระพุทธศาสนา ณ ปัจจุบันมีสถิติว่าผู้ที่นับถือพุทธศาสนามากที่สุดในอเมริกาคือชาวยิว แน่นอนที่ว่าความรู้ของไอน์สไตน์ทำให้เกิดระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งสามารถทำลายล้างผู้คนได้อย่างมากมายมหาศาลในชั่วพริบตาเดียว แม้คุณค่าของระเบิดปรมาณูสามารถทำให้สงครามโลกครั้งที่สองสงบลงได้ แต่ใจของผู้คิดค้นระเบิดปรมาณูจะต้องรู้สึกผิดอยู่เสมอ ในวาระสุดท้ายของชีวิตไอน์สไตน์จึงค้นคว้า เรื่องราวของศาสนาและเขาพบว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ใช้กระบวนการของวิทยาศาสตร์
ในปีพุทธศักราช 2497 หรือคริสต์ศักราช 1954 สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยพรินสตัน ได้ตีพิมพ์คำกล่าวของไอน์สไตน์เรื่อง The Human Side ที่ edit โดยเฮเลน ดูคัส และบาร์เนช ฮอฟแมน มีข้อความตอนหนึ่งว่า The religion of the future will be a cosmic religion. It should transcend personal God and avoid dogma and theology, covering both the natural and the spiritual. It should be based on a religious sense, arising from the experience of all things, natural and spiritual, as a meaningful unity. Buddhism answers this description. If there is any religion that could cope with modern scientific needs, it should be Buddhism. อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักทฤษฎีฟิสิกส์ผู้เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ
แปลเป็นไทยว่า ศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาสากล ศาสนานั้นควรอยู่เหนือพระเจ้าที่มีตัวตน และควรจะเว้นคำสอนแบบสิทธัน คือเป็นแบบสำเร็จรูปที่ให้เชื่อตามเพียงอย่างเดียว และแบบเทววิทยา คือพึ่งเทวดาเป็นหลักใหญ่ ศาสนานั้นเมื่อครอบคลุมทั้งธรรมชาติ และจิตใจจึงควรมีรากฐานอยู่บนสามัญสำนึกทางศาสนาที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ต่อสิ่งทั้งปวง คือทั้งธรรมชาติและจิตใจ อย่างเป็นหน่วยรวมที่มีความหมาย พระพุทธศาสนาตอบข้อกำหนดนี้ได้ ถ้าจะมีศาสนาใดที่รับมือได้กับความต้องการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ปัจจุบัน ศาสนานั้นก็ควรเป็น พระพุทธศาสนา
การนำเสนอแนวทางแห่งการพ้นจากความทุกข์ความเครียดหรือที่เรียกว่าความดับนี้ไม่ได้มีขึ้นเพื่อมุ่งแย่งชิงศาสนิกอื่นแม้แต่นิดเดียว เนื่องจากผู้นำเสนอเองก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องราวของศาสนาอื่นๆอย่างลึกซึ้ง มาก่อน เพียงแต่ศึกษาศาสนาจนพอที่จะเข้าใจได้บ้างเท่านั้น
พุทธศาสนา
พระพุทธศาสนาจะเป็นศาสนาที่ใช้กระบวนการของวิทยาศาสตร์หรือไม่อย่างไร โปรดติดตาม เบิร์ด ออฟ พาราไดซ์ วิหคสวรรค์ในลำดับต่อไป
ในตอนต่อไปจะนำทุกท่านไปรู้จักกับบรรพชนคนหัวหิน รวมทั้งสถานที่ที่สงบและสัปปายะในอำเภอหัวหินที่เป็นอันซีนค่ะ โปรดอย่าลืมว่าการเจริญสตินั้นจะต้องทททคือทำทำทำและทำทันที จึงจะประสบผล
ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้